ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับลองสูตรครับ
มืด ล่องสูตรครับสี่หุนครับ สุดล่าอึ่งไข่ครับ จูดบ่เมดมาจูดต่อครับ ก็มีบั้งนิ้วนะครับ บั้งนิ้ว หางทอสองนะครับ หางบักใหญ่นึง เอาพร้อมว่าครับ
ไม่ได้นะ
เอาจับเวลานะครับ สี่หุน เดี๋ยว
พร้อม
พร้อมครับ หนึ่งสองสามไป ไป
ปาดโอ้
อ๋อเหยียบไป เห็นบลสนบ่เนี่ย โอ้เหยียดออกแล้วเหยียดออกแล้ว ตามเด้อ
ไม่เห็นแล้วสูงคักสูงแน่
บ่เห็นครับฟ้าหลัว
แต่ว่าหางมันเบา
เบาอยู่ไหมสอง ฟาดสุดยอดลำตัวตัว สุดละอึงไข่
เห็นแล้วถ้าเบิ่งต่ำๆสิแล้ว
ดัก ฟ้ามืดนะครับ
สองร้อยขึ้นอยู่แล้วครับสุดนี่
คูมันออกได้สองร้อยเศร้าเดือน
สองสองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง บังนิ้วครับต่อไป เบิ่งหางไว้รอด พ่อกันกับลำตัว ความใหญ่ เห็นบ่ลูกพี่
เห็นแล้ว
ต่อครับต่อบังนิ้ว จะได้ผ่านเหรอ
ก็ลอยยี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
มันสิหาใช่เหรอ บ่เห็นครับ ต่อบังนิ้วครับผม บังนิ้วครับขึ้นฐานตั้งแต่งานบนฐานแล้ว เมื่อกี้หายสี่หุน ต่อด้วยบังนิ้วครับ
ได้ พูดโจเห็นยอดมันปะ
ถ้าเห็นอยู่ครับแต่ว่ามันกล้องผมมันบ่คือของเขาเด้ ของเขาเห็นนอนหางอยู่
ซูมได้ยังไงปะ
ซูมได้ครับ บั้งนิ้วล่องสูตรนะครับ อัดตั้งแต่ปีใหม่ มันแคบพอเนาะ ฐานเฉพาะกิจเนาะ เพิ่นนึกว่าสิเอาบั้งนิ้วอีบั้งหนึ่งมาบ่นะ
นี่แหละ
หางทอสองนะครับ ตัด เม็ดสามสิบนะครับรุ่นกันสิขึ้นแนวใด นิ้วครับบาทนี่ที่เด็ด พร้อมแล้วว่าคนสด อ้าวหนึ่งสองสามไป ไป
ปาดว่ะ
ไฟลุกแวบๆแล้วครับ
ปาดโทลำตูไหม เออแต่ว่าบ่สูงบ่ได้เนาะ
แมน โอ้นอนลงไปอยู่นอนอยู่ลูกพี่เห็นอยู่
เห็นอยู่ตาเปล่าเห็นอยู่ บ่บ่นิ่งว่ะ
แมนหางมันใหญ่ มาทางเฮานี่ละ
บ่นิ่งเลยเนาะ
แมนหัวจมครับ เห็นตาเปล่ามาตลอดนะครับ โอ้สิมาหาเฮานี่ละ
โอ้คือหมุนดีเดียว
หางมันใหญ่เนาะ
อ่าช่วงนี้เริ่มกลับมาซาลง
ฮอดหกสิบวิแล้วนี่
เจ็ดสิบพัน
อยู่ฝ่านี่ครับ ซื้อนี่
ออกไปแท่งหู้ควานจูดมัดมาจูดเลยต้น
นักหัวเนาะ
เต็งหางลงอีก
สิเห็นบ่เนาะซูมกล้องนี่
ขึ้นลงคือบังไฟเสียน <laughs> ประมาณร้อยสี่ร้อยสาม
หางโกงๆนิดๆ หางมันโกงตัว ต่ำลงมา วีดตึม
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อย ร้อยยี่สิบเก้า
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ลองสูตรซื่อ
บ่ผ่านบ่ผ่านหางไง
ๆบ่ผ่านครับ